สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำครับกับตัวของรถตู้ใช้ในครอบครัวครับ อย่างเห็นด้านหน้านี้บ้านเราก็คงเรียกเลยสีดำแน่นอนนะครับ แต่สีอย่างเป็นทางการนะครับของในตัวของ Hyundai H1 นะครับคันนี้เป็นตัวของ สองจุดห้า Elite ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชื่อสีนี้ก็เรียกว่าตัวของ Timeless Black นะครับมาเห็นไหมมีความย้อนวัยย้อนเวลานะครับผมแล้วก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของความสุขนะครับผมที่คุณได้เดินทางกับคนที่คุณรักในครอบครัวนะครับคันนี้เป็นตัวของ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับผมได้ปีใหม่ด้วยนะครับ Minor Change แล้วนะ ต้องเรียกว่าเป็นชื่ออย่างเป็นทางการมันคือตัว Big Minor Change นะครับผมหน้าตาก็จะได้ตัวกระจังที่เป็นตัวโครเมียมมาแบบนี้นะครับผมแล้วพอเวลาเป็นซี่เล็กๆนะเวลาโดนแสงโดนแดดมันก็จะสวยงามนะครับผมภายในครับก็จะเป็นตัวของเบาะหนังนะครับผมสีน้ำตาลเลยนะครับรุ่น Elite นะถ้ารุ่นเริ่มเขาจะได้เป็นตัวของเบาะผ้านะครับมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับเชิญเข้ามาด้านในเลยนะครับผมตรงๆนะใช้งานได้จริงไหมจริงคุณผู้ชม สิบเอ็ด ที่นั่ง แต่ถ้าเกิดถามในเรื่องของแบบความสะดวกสบายการขยับเขยื้อนนะผมว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับไม่ได้สบายถึงขั้นสุดถึงขีดสุด เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ารถตู้สเปคเนี่ยไซส์เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดคุณโดยสารสักแบบ เจ็ด คน แปด คนเนี่ยผมถือว่ากำลังดีนะครับพื้นที่ด้านท้ายพื้นที่ด้านหลังให้มันได้มีการขยับ แล้วก็เอาไว้วางของวางสัมภาระในเรื่องของการเดินทางบ้างนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องของภายในความสวยงามความหรูหรากับราคาผมว่ามันตอบโจทย์นะสำหรับในเรื่องของการใช้งานกับรถตู้สักคันที่ได้สเปคประตูสไลด์สองฝั่งนะครับผมภายในเบาะหนังแล้วก็ออปชันฟังก์ชันก็มีให้ครบนะครับผมแอร์ด้านในก็เป็นออโต้นะครับด้านหน้าเนี่ยโซนด้านหน้าคือขับสบายนั่งก็สบายด้วยนะครับแล้วก็รูปลักษณ์รูปทรงเดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนามาผมว่าสวยขึ้นนะสำหรับในตัวของ h1 Elite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไปดูราคากันครับ ราคาครับคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ติดต่อมาได้เลยที่โตโต้คาร์ครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด คุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้มากๆ ใครมีครอบครัวและหารถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับผมไซส์ประมาณนี้นะครับผมกับแบรนด์ของฮุนไดครับมาที่โตโต้คาร์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้สวัสดีครับ
But my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take.